หุ้นไทยปิด NEW High หลังคลายล็อกดาวน์ได้สองวันตอนนี้น่าเข้าแล้วหรือยังเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับและนี่คือช่อง Kelly VI Coach นะครับวันนี้ถ้าใครที่ลงทุนในหุ้นไทยอยู่นะและตามข่าวนะครับก็ตลาดปิดไปได้ดีเลยนะครับก็คือสามารถปิดไปได้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะครับถือว่าเป็นช่วงโอกาสในหน้าในการที่น่าจะกลับเข้ามาลงทุนแล้วหรือยังนะครับวันนี้ก็ขอแชร์มุมมองให้ฟังแล้วกันเนาะนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าช่วงนี้นะครับคือตลาดอาจจะขึ้นมาด้วย sentiment ชั่วคราวนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องความหวังจากการคลายล็อกดาวน์หลังจากที่เรามีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยต่ำกว่า สองหมื่น นะครับมาต่อเนื่องหลายวันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ ซี พี โอ นะครับมีการปรับโครงสร้างอะไรด้วยนะครับก็เกิดเลยทำให้เกิดโมเมนตัมเข้ามานะครับแล้วก็มี sector rotation นะครับที่ทำให้ตลาดเนี่ยขึ้นมานะครับก็ถ้าเราดูเฉพาะจากกราฟนะครับณตอนนี้เนี่ยก็คือจะถือว่า year to date นะครับนับว่าเป็น new high เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเราย้อนหลังนะครับไปสักประมาณก่อนช่วงโควิดนะครับก็คือในปี สองพันสิบเก้า นะฮะก็จะมีช่วงที่สูงกว่านี้นะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด จุดนั่นเองนะครับทีนี้คำถามก็คือเอ๊ะแล้วมันจะได้เวลาที่มันจะกลับขึ้นมาทำตรงนี้ได้แล้วหรือยังนะครับอันนี้ผมก็แชร์มุมมองส่วนตัวนะคือหนึ่งนะครับในตลาดบ้านเรานะครับเศรษฐกิจบ้านเราอ่ะยังต้องพึ่งพาการส่งออกนะครับยังต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีต่างชาตินะครับมาท่องเที่ยวกับเราเนี่ยได้ตามปกติแล้วหรือยังนะครับซึ่งจากการประมาณการนะครับของหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็คิดว่าปีหน้านะครับก็ยังไม่กลับมาอยู่ดีนะครับแล้วก็เรื่องที่สองนะครับก็คือวันนี้เนี่ยเพิ่งจะมีไวรัสโควิดนะครับกลายพันธุ์อีกแล้วนะก็มีสายพันธุ์มิวออกมาใหม่นะครับซึ่งผมก็แบบโอ้ my god นะครับคือไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะเพราะว่า ลำพังเดลต้าเรายังจัดการยังยังไม่ไม่ค่อยไหวเลยเนาะนะครับแต่ก็มี สายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วเนี่ยก็ภาวนาว่าอย่าให้มันร้ายกว่าเดลต้าแล้วกันนะครับอันนี้เราก็ต้องมาคอยติดตามดูกันนะครับทีนี้มันขึ้นมาได้ยังไงนะครับก็ถ้าเราดูภาพบนหน้าจอนะตอนนี้นะนะครับ สรุปการซื้อขายนะครับณวันที่สองนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมีต่างชาตินะครับช่วยซื้อนะครับมีแรงซื้อเข้ามา สามพันสามร้อย ล้านนะครับในขณะที่ถ้าเป็นยอดสะสมนะครับวันที่หนึ่ง สองรวมกันเนี่ยเหลือ สองพันสี่ร้อย ล้านแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อวานมีการขายนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูนะครับยอดสะสมเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงณตอนนี้นะก็คือขายสุทธินะครับอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองของผมเนี่ยก็คือมองว่ามันจะยังไม่ได้กลับมาง่ายๆนะครับในเรื่องพื้นฐานของเศรษฐกิจเนี่ยมันยังไม่ได้กลับมานะครับแล้วก็คำแนะนำที่ผมให้เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าที่ให้ผมเป็นผู้แนะนำการลงทุนนะครับก็ ยังบอกว่าเออถ้าใครที่มีกอง แอล ที เอฟ ที่ครบอายุนะและอยากจะ rotate ไปกลุ่มอื่นนะครับอันนี้ก็น่าจะยังคงเป็นโอกาสอยู่นะครับใครครบอายุนะครับช่วงนี้ก็เป็นจุดที่น่าจะแบ่งขายออกมาได้นะครับแล้วถ้ายังคงมีแรงซื้อต่อนะครับถ้าขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ กว่าเนี่ยนะครับเราก็ขายอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ rotate ไปลงทุนในแหล่งอื่นๆที่น่าจะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับแต่ทีนี้เราจะทิ้งตลาดไทยไปเลยหรือเปล่านะฮะวันนี้ผมก็ต้องบอกว่าในมุมมองส่วนตัวนะผมสามารถลงทุนในต่างชาติที่ได้ได้ได้ผลตอบแทนมากกว่านะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้เรา เราเลือกลงทุนนะในฐานะลงทุนนักลงทุนนะครับเราต้องการให้เวลของเราเติบโตนะครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของประเทศนะครับหรือว่าเอ่อเราจำเป็นที่จะต้องลงทุนเฉพาะหุ้นที่เรามีสัญชาติอยู่เท่านั้นนึกออกไหมฮะคือต่างชาติเขาก็ลงทุนที่ไหนก็ได้ที่มันมีโอกาสนะครับเราเน้นในเวลของเราเติบโตไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรักชาติรักประเทศนะดังนั้นอันนี้ก็ลองพิจารณาดูแต่ถ้าใครยังอยากลงทุนหุ้นไทยอยู่นะครับผมมองว่าโอกาสที่สามารถทำได้ดีนะครับก็คือในเรื่องของการที่เราพิจารณาหุ้นเป็นรายตัวนะครับแล้วก็เราจะต้องมีความสามารถในการมองว่าใครจะได้ประโยชน์ในแต่ละช่วง cycle ของเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็น่าจะทำ performance ได้ดีนะครับเพราะว่าจริงๆก็จะมีกองทุนหุ้นไทยนะครับกองหนึ่งนะที่ผมเองเนี่ยเป็นคน แนะนำให้กับลูกค้าบ่อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังลงทุนอยากจะซื้อหุ้นไทยติดไม้ติดมือไว้นะครับก็คือ ที เอส เอฟ เอ นะคือกองนี้สามารถทำ performance ได้เหมือนกับไม่ได้อยู่ในตลาดไทยเลยล่ะนะครับก็แปลว่ามันก็ยังคงมีโอกาสอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องเอ่อมีความสามารถในการคัดเลือกหุ้นมากหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็เชื่อว่าในมุมมองตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ลองมาอัปเดตกันนะครับแล้วก็มาแชร์ให้นะครับใครมีคำถามอยากพูดคุยปรึกษานะครับทักเข้ามาได้ใน ไลน์ at KellyVIcoach นะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับลงทุนอย่างมีสติใส่ใจสตางค์ของเรานะครับแล้วก็ขอให้เรามีความสุขและสนุกไปกับการลงทุนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ